สวัสดีครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันนี้ภารกิจก็เปิดมื้อแรกครับ ภารกิจเยอะมากครับพี่น้องเอ๋ย ช่วงเช้าไปขุขันธ์ครับ เมื่อเที่ยงๆ ครับ ลูกค้ามาจากสุรินทร์ครับ นี่มีอีกเจ้าหนึ่งครับ เพิ่นมาบ่พ้อเพิ่นครับ ฝรั่งครับ ก็เลยให้บ่าวโทนต้อนรับเพิ่นครับ นี่ครับ ก็จะไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ บ่ได้ไปหลายมื้อแฮงครับ นี่ครับ มาชมช้าง ช้างครับ ช้าง อันนี้ก็ช้างครับ นี่ก็ช้างครับผม งามหลายพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ มาชมช้างครับ ผมชมช้างพร้อมกับเสียงนก ช่วงนี้ฤดูของช้างกำลังบานออกดอกครับ พามาชมช้างที่บ้านครับ เริ่มแทงช่อครับผม นี่ครับ เริ่มบานครับ เริ่มบานครับ นี่ก็เริ่มบานครับผม ช้างฝูงใหญ่ๆ ครับ งามหลายครับพี่น้องครับ ทั้งหอมด้วยนะครับ นี่ครับ ฤดูช้างเริ่มบานครับ ที่บ้าน กลิ่นหอมอบอวลครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นช้างเผือกครับ อันนี้ช้างเผือก อันนี้ดอกสีขาวๆ ครับ ครับ ช้างเผือกดอกขาวๆ ครับอันนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นช้างกระครับ เริ่มจะบานส่งกลิ่นหอมอบอวลครับ ทั้งบ้านเลยครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านหน่อยนะครับผม สักครู่ว่าจะเดินทางไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ หยุดหลายวันครับ นี่ครับ เราจะเอาอันนี้ไปฝากน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับ น่าจะช้างชมพูครับ อันนี้ครับ น่าจะช้างชมพูครับ พอดีน้องมามื้อสองมื้อก็บานพอดีครับ แต่ไม่รู้ว่าเพิ่นจะชอบกลิ่นมันไหมครับ กลิ่นแห้งครับพี่น้องครับ นี่ครับ เราไปแขวนไว้ตรงหน้าห้องเพิ่นครับ ถ้าน้องมาแล้วน้องท้วงว่ากลิ่นแรงๆ นี่ก็ย้ายครับ ถ้าเพิ่นบ่มักก็ย้ายไปไกลๆ ครับ ถ้าน้องชอบก็ดีไปครับ นี่ครับ สักครู่จะไปนู่นแล้วครับ เอาขึ้นรถก่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับ สวยงามมากครับ อันนี้ก็กลุ่มนี้ก็บานกันครับ แต่อันนี้น่าจะดอกชมพู ถ้าจำไม่ผิดครับ น่าจะชมพูนะครับผม ก็รอดูครับ มันบานกะมาเบิ่งครับ จะเป็นสีใดกันแน่ครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับ ให้แม่บ้านแขวนมา มีใครอยู่บ้างครับแถวนี้ มีรถมอเตอร์ไซค์สองคัน สวัสดีครับ ใครอยู่บ้างเอ่ย อ๋อ สวัสดีครับ
ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่เลย อ้าว
บอกว่าขอบคุณมาก
เดี๋ยวอันนี้ช้าง เดี๋ยวมันก็บานหอมแฮง
ทำไมบ่ได้มีการหยุดเลยเนาะ
นี่ น่าจะช้างชมพูครับพี่น้องนี่ ดอกยังชมไม่ชมพูก็ส้ม คอยลุ้นครับ คอยเบิ่งพี่น้องครับ ดอกจะออกมาเป็นสีไหนครับ จำไม่ได้ครับ ซื้อมาแต่ปีที่แล้ว ส่วนห้องน้ำครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำครับ ตอนนี้ถามไปหน่อยแล้วครับ แล้วให้เลือกกระเบื้องเองครับตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ช่างมาดูครับ วัดปริมาณ เช็คปริมาณก่อนครับ แล้วก็ได้สั่งซื้อมาครับ อันนี้ขอเล่นใน เล่นลายสวยสีสันนะครับ ตัวนี้ เล่นสีสันซะหน่อยครับ จะได้สดชื่นครับ ห้องน้ำอันนี้ครับ สองห้องน้ำนี้ แล้วมาดูน้ำทิ้งอันนี้ต้องถมแล้วล่ะครับนี่ ถมเทปูนใหม่ นี่ถมแล้วก็เทปูนใหม่ครับ แล้วก็ ตรงนี้ต้องมาจัดสรรใหม่ครับ ให้น้ำออกไปข้างนอกให้ได้ครับ ไม่งั้นน้ำจะล้น นี่ครับ
นี่แหละครับวันที่
ก็รีวิว
<laughs> เอาแอดมินมารีวิวเลย
ได้ครับ
นะครับวันที่ 12 นะครับ FC ท่านใดที่สิมานะครับ
ห้องน้ำก็ใกล้แล้วเนาะ
ห้องน้ำใกล้แล้วครับเหลือแค่วางข้างใน
กระเบื้อง
กระเบื้องนะครับ แล้วก็ใส่โถ
ใส่โถแม่นครับ
ตั้งแค่นั้นก็เรียบร้อย
ครับ บัตรน้ำขายหมดเลยบ่ตอนนี้
บัตรตอนนี้ปิดการขายแล้ว
ปิดการขายแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว เพราะว่าย่านส่งบ่ทัน
ย่านส่งบ่ทันอ๋อครับ
พ่อเอกเพิ่นบอกว่าย่านส่งบ่ทันครับเพิ่นก็เลยปิดการขายแล้วครับ
ครับมีคนหลายคนทักมาหาผมอยู่เดี๋ยวจะถามเพิ่นว่ามีนั่นหรือเปล่าครับ ก็ลองดูให้เพิ่นสรุปยอดกันเนาะอ้าวคนรีวิวช่วยเรามาแล้ว
ซื้อหน้างานก็ได้ครับพี่น้อง120 บาท
120 บาทเนาะ
เดี๋ยวถามเพิ่นได้จังไดเพิ่นสิจังไดเพิ่มก็ต้องรอทาง
ทางทีมหลังบ้านเนาะ
แม่นทางทีมหลังบ้านทางพ่อเอกแม่หน่อยเพิ่นเป็นคนกำหนดครับเรื่องนี้แอดมินสิ
แอดมินไม่เกี่ยวเนาะ
แอดมินบ่เกี่ยวไปแล้วขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับ
วันที่ 12ครับพี่น้อง
ครับผม
ขอบณมาก
แอดมินช่องสาวน้อยครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศวันนี้มาถ่ายคลิปหลายมือครับวันนี้ไอ้ว่าได้ว่ามีคนอยู่ครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นกลับมานอนบ้านครับ ก็ยังว่าครับ ที่ไหนก็ตามแต่ไม่สุขใจเท่าบ้านเราครับแม้ว่าบ้านจะดูในหลังใหญ่หลังน้อยครับ ก็สุขใจที่บ้านเราดีกว่า สนใจสั่งบ้านก็โทร 063 ครับ 7899666 063 7899666 ครับผม หรือทักใน Facebook ได้ครับมาติดตามทาง Facebook ได้ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เป็นภาษาไทยนะครับผมเข้ามาเป็นเพื่อนกันกดติดตามได้เลยครับผมเนี่ยบ้านน้องก็ยังโดดเด่นสวยงามเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ช่างก็ยังไม่ได้เข้าครับ ของผมก็เดี๋ยวจะให้ช่างเริ่มมาขยับแล้วนะครับ งานต่างๆที่ทำได้ก็พวกนี้แหละครับ งานวางท่อ ท่อน้ำทิ้งนี่ครับทำได้อยู่ครับ ก็เดี๋ยวเร่งปรับเร่งขยับกันไป ทีมหลังบ้านก็มาสแตนบายอยู่ครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับผม